ท่ามกลางเสียงชื่นชมจากคนรอบข้าง กับเสียงกระซิบเบาๆจากหัวใจของเราเอง เคยสงสัยกันไหมว่า เสียงไหนกันแน่คือความสำเร็จที่แท้จริง เรื่องราวของสามเณรน้อยรูปหนึ่ง อาจจะมีคำตอบที่เรากำลังตามหากันอยู่ก็ได้นะ นี่แหละ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ เรื่องของเด็กคนหนึ่งที่ได้รับทุกอย่างที่โลกภายนอกจะให้ได้ แต่กลับโหยหาสิ่งเดียวที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้เลย นั่นก็คือ ความสงบในใจ เรื่องนี้เริ่มต้นที่เด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าติสสะครับ แต่ชีวิตในผ้าเหลืองของท่านเนี่ย ได้ได้เริ่มด้วยความสงบอย่างที่คิดนะ แต่กลับเริ่มต้นด้วยลาภสักการะที่หลั่งไหลเข้ามาแบบโอ้โห เยอะจนน่าตกใจเลยล่ะ ตอนนั้นท่านอายุแค่เจ็ดขวบเองนะ คือเลือกทางแห่งการสละแล้ว แต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลก แทนที่จะเจอความเรียบง่าย ชีวิตของท่านกลับเต็มไปด้วยข้าวของเงินทอง แบบที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลย ลองนึกภาพตามนะ แค่สองวันเท่านั้น มีคนเอาบาตรมาถวายให้สามเณรน้อยรูปนี้เป็นพันใบ ใช่ ฟังไม่ผิดหรอก หนึ่งพัน ใบ คือมันเยอะมากจนไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่บาตรนะ ยังมีผ้าสาดกอีกเป็นพันผืนตามมาอีก ความมีลาภมากขนาดนี้แหละ ที่มันเริ่มหล่อหลอมตัวตนของท่านในสายตาของผู้คน แล้วก็ทำให้ท่านได้ฉายาแรกมา ผู้คนก็เลยเรียกท่านว่าปิณฑปาตทายกติสสะ ซึ่งก็แปลตรงตัวเลยว่า ติสสะผู้ให้บิณฑบาต ชื่อนี้มันสะท้อนเลยนะว่า ตอนนั้นตัวตนของท่านถูกกำหนดด้วยสิ่งของที่ผ่านเข้ามาในมือ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในใจเลย แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะ ยังมีผ้าห่มอีก หนึ่งพัน ผืน ถูกรวบรวมแล้วก็เอาไปถวายให้พระอีก หนึ่งพัน รูป แน่นอนว่าชื่อเสียงแล้วก็ฉายาใหม่ ก็ยิ่งตามมาอีก มันเหมือนกับว่ายิ่งท่านให้ โลกก็ยิ่งให้ของท่านกลับมามากขึ้นไปอีก แต่ว่านะ ท่ามกลางเสียงสรรเสริญเยินยอ ท่ามกลางกองสิ่งของที่มันสูงขึ้นทุกวัน ในความเงียบของใจท่านเอง กลับมีเสียงอีกเสียงหนึ่งที่มันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงที่กระซิบว่า เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่ทางที่เราตามหาอยู่หรือเปล่านะ และตรงนี้แหละ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย เมื่อสามเณรติสสะเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่คนทั้งโลกมองว่าเป็นพรสำหรับท่านแล้วมันกลับกลายเป็นเหมือนโซ่ตรวน ที่กำลังขัดขวางเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต ท่านคิดในใจว่า ญาติโยมมาหาไม่ขาดสายแบบนี้ เราจะสร้างที่พึ่งให้ตัวเองได้ยังไงกัน เราควรจะต้องเข้าป่าแล้วล่ะคำคิดนี้มันคือการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากเลยนะ คือการเลือกความสงบในใจมากกว่าความวุ่นวายที่มาจากคนรอบข้าง ท่านก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่สวนกระแสมากๆ นั่นก็คือการละทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลัง ไม่ใช่การหนีปัญหานะ แต่เป็นการเดินเข้าไปเพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงอีกครั้ง ในที่ที่ห่างไกลจากชื่อเสียง และภาพที่คนอื่นสร้างให้ มันคือทางแยกที่ชัดเจนสุดๆเลย ทางหนึ่งก็คือโลกของเมือง ที่มีผู้คน มีเสียงดัง มีความวุ่นวาย มีความพรั่งพร้อม ส่วนอีกทางก็คือโลกของป่า ที่มีแค่ตัวเรา มีความเงียบ แล้วก็มีความเรียบง่าย การตัดสินใจของท่านติสสะครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การย้ายที่อยู่นะ แต่มันคือการเลือกโลกใบใหม่ทั้งใบเลย ท่านออกเดินทางไปไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โยชน์ ซึ่งถ้าเทียบกับสมัยนั้นคือไกลมากๆ ไกลสุดๆเลย ทุกย่างก้าวของการเดินทาง มันเหมือนเป็นการประกาศกับตัวเองว่า ฉันจะทิ้งตัวตนเก่าไว้ข้างหลังนะ แล้วไปเริ่มต้นใหม่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักฉัน แล้วชีวิตใหม่ในป่านะหรอ โอ้โห คนละเรื่องกับชีวิตเดิมเลย ท่านอยู่องค์เดียว บิณฑบาตพอแค่ให้มีชีวิตอยู่ได้ แล้วก็ให้พรชาวบ้านสั้นๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งว่า จงเป็นสุขเถิด จงพ้นทุกข์เถิด จากคนที่เคยถูกเรียกว่าผู้ให้ทานมากมาย ตอนนี้ท่านกลายเป็นวนวาสีติสสะ ติสสะผู้อาศัยอยู่ในป่าอย่างแท้จริง และในความสงบง่ายๆแบบนี้แหละ ที่ผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่มันค่อยๆเผยตัวออกมา พอเสียงจากโลกภายนอกมันเงียบลง แสงสว่างจากข้างในมันก็ปรากฏขึ้นมาเอง ขั้นแรกเลยก็คือความสงบนิ่ง พอไม่มีอะไรมารบกวน จิตใจที่เคยฟุ้งซ่านปั่นป่วน มันก็ค่อยๆสงบลง นิ่งลง เหมือนน้ำในแก้วที่เราวางทิ้งไว้ จนตะกอนมันนอนก้น แล้วน้ำก็กลับมาใส และพอจิตมันนิ่งสงบดีแล้ว ความแจ่มชัด ความกระจ่างใสก็เกิดขึ้น ทีนี้ท่านก็เริ่มมองเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ไม่ใช่ผ่านม่านของความอยากหรือความคาดหวังนะ แต่เห็นมันอย่างที่มันเป็นจริงๆ และจากการปฏิบัติที่แสนจะเรียบง่าย แต่ว่าแน่วแน่และสม่ำเสมอ ในที่สุดเด็กชายวัยเพียงเจ็ดขวบ ก็ได้บรรลุเป้าหมายสูงสุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะไปถึงได้ นั่นก็คือการเป็นพระอรหันต์สิ้นสุดการเดินทางในสังสารวัฏ เรื่องราวของท่านติสสะเนี่ยยังไม่จบแค่นั้นนะ แต่มันยังนำไปสู่บทสรุปจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสรุปความแตกต่างของสองเส้นทางนี้เอาไว้ได้แบบคมคายมากๆ นี่คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่า ทางที่นำเราไปสู่ลาภยศสรรเสริญ กับทางที่นำเราไปสู่ความดับทุกข์หรือนิพพานเนี่ย มันเป็นคนละเส้นทางกันเลย คือมันเดินไปพร้อมกันไม่ได้ ต้องเลือกเอาทางใดทางหนึ่ง และนี่คือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุด สาวกของพระพุทธเจ้าเมื่อรู้ความจริงข้อนี้แล้ว ก็ไม่ควรจะไปเพลิดเพลินในลาภสักการะ แต่ควรจะหันมาเจริญวิเวก คือความสงบแทน เมื่อเข้าใจแบบนี้แล้ว คนที่เดินตามรอยพระองค์ ก็ย่อมไม่ยินดีในลาภยศ แต่จะมุ่งหน้าไปหาความสงบวิเวกเป็นที่ตั้ง มันก็จริงนะ พอเราวางเสียงของโลกรอบตัวลงได้เมื่อไหร่ โลกข้างในของเรา มันก็จะเงียบสงบมากพอที่จะทำให้เราได้ยินเสียงความจริงจากหัวใจของตัวเอง เรื่องราวของท่านติสสะ ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้พวกเราได้คิดกัน ในโลกที่ทุกอย่างมันเรียกร้องความสนใจจากเราอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราลองเลือกที่จะให้ความเงียบกับตัวเองดูบ้าง สักครู่หนึ่งก็ยังดี แล้วลองตั้งใจฟังจริง ๆ ว่าเสียงจากข้างในเขากำลังบอกอะไรกับเราอยู่กันแน่